ครับสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับของผมทุกท่านนะครับ ในไลฟ์นี้ผมได้อัญเชิญพระเครื่องสำคัญประจำจังหวัดนครราชสีมาอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่คือลำดับที่ 1 ของเบญจภาคีเมืองไทยนะครับ ที่มีผู้นิยมและนำไปจัดสร้างนะครับในแบบพิมพ์ต่างๆ ของอารามต่างๆ ในประเทศไทยหลายนะครับ ที่ที่จัดสร้างพระเครื่องสำคัญองค์นี้ เพราะว่าตระหนักว่าเป็นพระเครื่องลำดับที่ 1 ของเมืองไทยนะครับ ในเบญจภาคีทั้ง 5 นะครับ แต่คราวนี้นะครับพระเครื่องสำคัญองค์นี้นะครับคือพระจากที่ไหนนะครับ พระเครื่องสำคัญรายการนี้คือพระในท้องถิ่นจังหวัดนครราชสีมาอำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมาครับเพราะนี่คือพระสมเด็จแร่เหล็กน้ำพีหลวงปู่ศรีนะครับ วัดดงเค็งอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งสร้างด้วยแร่เหล็กน้ำพีนะครับ พระสมเด็จแร่เหล็กน้ำพีนี่จะมีความงดงามในเนื้อมากๆซึ่งหายากนะครับ เพราะว่าแร่เหล็กน้ำพีถือว่าเป็นแร่กายสิทธิ์อีกหนึ่งชนิดนะของแร่นะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆขอบคุณ FC ในการเข้ามารับชมในไลฟ์นี้ ผมฝากช่วยแชร์ต่อด้วยนะครับ และท่านใดยังไม่ Subscribe ช่องของเราผมฝากช่วย Subscribe ขยายงานพระเครื่อง ผมจะทำเทครีวิวตรงนี้ไปจนทั่งถึงเวลาประมาณ 22นาฬิกานะครับเราส่ง FC เข้าพักผ่อน และขอบคุณมาก ๆ ในการเข้ามารับชมในเทคไลฟ์นี้นะครับ ที่เป็นสุดยอดแห่งวัตถุมงคลฝากช่วยแชร์ต่อด้วยนะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับรูปองค์พระสมเด็จนะครับ ประทับนั่งขัดสมาธิบนฐาน 3 นะครับ มีลักษณะเกศด้านบนจรดกับซุ้มโค้งนี้ แต่มีลักษณะเป็นผงสีดำนะครับ สีดำคล้ำหรือเทาเข้มๆนะครับ นี่คือพระสมเด็จที่จะสร้างด้วยนะครับแร่เหล็กน้ำพีพระสมเด็จกรกายสิทธิ์นะครับ หลวงปู่ศรีวัดดงเค็งอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมาขอบคุณ FC ในการเข้ามารับชมในเทคไลน์นี้ ขอให้ท่านมีความสุขสำเร็จและสมหวังร่ำรวยเงินทองนะครับ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ในสิ่งที่ FC ตั้งใจไว้ในทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ด้วยบารมีแห่งพระสมเด็จ ผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในเช็คไลฟ์นี้ และตรงนี้มีรอยนะครับแตก แต่ไม่ใช่รอยแตกเป็นเสียงแล้วหลุดออกไปเลยนะครับ แต่เป็นรอย การปริของมวลสารนะครับ ซึ่งถือว่าเข้มขลังมากๆ เพราะผมบอกแล้วว่าจัดสร้างด้วยแร่เหล็กน้ำพี้ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมจะให้ชมด้านหลังนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ครับเอาละครับผมใช้ FC ชมด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ของเครื่องสำคัญรายการนี้ ซึ่งประทับองค์หลวงปู่ศรีนะครับ วัดดงเค็งประทายนครราชสีมา ครับแล้วก็จารึกคำว่าวัดดงเค็งจังหวัดนครราชสีมานะครับ ขอบคุณ FC ในการเข้ามารับชมในเทปไลฟ์นี้นะครับ แล้วผมฝาก FC ช่วยแชร์ต่อและก็ส่งต่อนะครับ งานพระเครื่องสำคัญรายการนี้ และขอบคุณมากๆนะครับ ผมขออนุญาตปิด stream ไลฟ์นี้นะครับ ขอบคุณครับ